วันที่6ลงแล้วโอ้ยเต็มตั้งแต่ยังไม่ได้เปิดขายบัตรเลยครับ190อ๋อ9 บาทนั้นให้ผม <laughs> ไม่ทุกคน300 คนใช่ไหมอ่ะ290ตัดไปเป็นค่าเสื้อเนาะ ทุกคนอันนี้คืออยากให้ทุกคนมาเจอกันจริงๆนะ 1,000 บาทคนก็300,000ศิลปิน2 วงก็300,000แล้วครับเวียงนฤมลแล้วก็พี่อ้อมไม้เมืองอ่ะ แต่คืออยากให้ทุกคนมาได้มาเจอกันนั่นแหละถ้าสิขายบัตร 2-3 พันอย่างสิก็คือจังแบบ มันสิแพงเนาะแต่จริงๆคือเราก็อยากให้ทุกคนมามากกว่านะครับก็เลยแบบ ก็เอาบัตรแบบพอดีพองามผมก็คิดว่าไม่แพงเกินไปหรอกก็ได้เสื้อด้วย นะฮะมันได้แค่300ที่นั่งใช่ไหมสมมุติว่า 1,000 บาทกลมๆเนี่ย ตัด290ให้เป็นค่าเสื้อไปเนาะ1 บาทเนี่ย300คนก็300,000เวียงนฤมลก็แสนกว่าพี่อ้อมก็ ใช่ไหมล่ะ แม่จะซื้อกลุ่มปิดสัก20 ใบนะขอบพระคุณครับแม่ แต่วันนั้นใครจะ หยอดกระปุกค่าสถานที่ก็ได้ ค่าสถานที่คือฟรี ค่าสถานที่มันเพราะมันเป็นของเราคืออยากให้ทุกคนมาเจอกันนะครับ <laughs> โอ้ยมาแหกให้แน่มือแรกแกนโอเพนนิ่งก็มาแหก9 บาทนะให้ผมโหลด9 บาทนั้นให้ผมได้ไหม เป็นค่าสถานที่ก็ได้ ไม่เคยไปอีสานเลยค่ะดีใจจังยินดีต้อนรับนะครับแม่ครับ คุณบอยครับเด็กๆไปไหนอยู่บ้านขอนแก่นครับผมมาทำงานครับเดี๋ยวจะพาทุกคนซอดแจ้ง วันนั้นผมจะไม่ขึ้นเวทีนะแต่ผมจะอยู่หน้าเวทีกับทุกคน เราตั้งธงชัดเจนแล้วมันเป็นแฟนมีตของแอนอรดีนะครับ มันจะต้อง happy ทั้งศิลปินและแฟนคลับวัตถุประสงค์ของคำว่าแฟนมีตคือมันตายตัวอยู่แล้ว นะครับมันก็สิก็ถือว่าเป็นครั้งแรกนะ ที่จัดปีที่แล้ว สถานที่มันไม่พร้อมมันก็แค่แบบมาร่วมอวยพรวันเกิดเนาะ แล้วก็ดูเบียร์พร้อมพงษ์มีแบบเป็นโต๊ะแต่ปีนี้เราขายเป็นแบบเก้าอี้นะครับมาคนเดียวก็ได้ครับผม meeting บอยศิริชัยนะบัตร199สนใจไหม